สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ๋นะคะ จากช่อง Thanika Story นะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเทคนิค การใช้ชีวิต การเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆ ที่ทุกคนก็ทำได้นะคะ ก็คือทุกคนนะคะ มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการที่จะใช้ชีวิตที่ดีขึ้นมาก ยิ่งกว่าเอ่อมากกว่าปัจจุบันนี้นะคะ เพียงแค่เรามีสิ่งหนึ่งที่เรามีมันอยู่แล้วอยู่ในตัวเอง มันซ่อนอยู่ในมันซ่อนอยู่ในตัวเราอะมานานแล้ว มีแต่เราอะไม่รู้ พอเราไม่รู้ เราก็ไปวิ่งหาจากคนอื่น ไปให้คนอื่นช่วย ไปให้คนนั้นคนนี้ช่วย แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดถูกนะคะ เพราะว่าเอ๋อะก็เคยเดินทางเส้นนี้มาก่อน เข้าใจว่าทำไม เพราะเมื่อก่อนเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าเราอะเป็นใคร เรามีอะไรบ้าง เรามีของดีอะไรในตัว เราไม่รู้เพราะว่าเราก็เกิดมาเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ มีครอบครัวที่ฐานะที่แบบปานกลาง ค่อนมาทางแบบ <laughs> ค่อนมาทางที่แบบเอ่อติดลบนะคะ แล้วเราจะมีความเชื่อได้ไงว่าเราอะมีอะไรดีอยู่ในตัว เราก็มองแต่สิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในตัวเราอะก็คือ เอ้ย ฉันมันไม่ดีอะครอบครัวฉันยากจน ฉันย่ำแย่ เงินทองไม่พอใช้นะ อะไรก็เยอะแยะมากมาย ตามที่ประสบการณ์ใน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 ชีวิตเราที่เราเจอมาเนาะ แต่มันมีอยู่ เราอะมีของดีอยู่ในตัว แต่เราไม่รู้ เรามีพลังอำนาจ เราเป็นคนกุมชะตาชีวิตเรานะคะ ก็คือสิ่งที่สร้างเรามา หรือบางคนเรียกพระเจ้า หรือพระผู้สร้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ เขามอบสิ่งนี้ให้กับคนทุกคน สิ่งนี้ มีอยู่แล้วในตัวทุกคน แค่ทุกคนกลับไป กลับเข้าไปอยู่กับเขา ไปร่วมสร้างกับเขา เขาก็จะสร้างสิ่งต่างๆที่เราต้องการให้ ให้เราเอง สามเครื่องมือที่พระเจ้าให้มานะคะ ก็คือ หนึ่ง คิด สอง พูด สาม ทำ สามสิ่งนี้นะคะ ต้องเป็นไปแนวทางเดียวกัน ไม่ใช่ คิดอีกอย่าง พูดอีกอย่าง ทำอีกอย่าง มันก็ไม่ใช่คลื่นเดียวกัน มันก็จะแบบคิด พูด ทำ อยู่อย่างเงี้ย มันไม่ มันไม่ประสานกันอะมันไม่ประสานกันนะเนาะ แต่ทีเนี้ย ความคิดและความเชื่อ หรือสิ่งต่างๆที่เราสะสมมาตั้งแต่วัยเด็กอะ มันมีด้านไหนมากกว่ากัน ผลของมันก็จะสะท้อนภาพนั้นออกมา ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ให้ดีขึ้น คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด วิธีพูด วิธีทำ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ อย่างที่เขาเรียกว่าคลื่น vibration คลื่นแห่งความ คลื่น คลื่นของจักรวาลนะคะ ที่สร้างเรามา ท่านสร้างเรามาด้วยความรัก และความเมตตา แต่ถ้าเรายังคิดพูดทำ ไม่เป็นแนวเดียวกับจักรวาล สิ่งที่เราต้องการ มันก็ไม่ได้สักที ฝากให้ทุกคนไปทำนะคะ คิดพูดทำ ให้เป็นไปทางเดียว ให้เป็นไปแนวทางเดียวกับจักรวาลนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้แหละ ที่ทุกคนน่ะสามารถ เขาเรียกอะไร สามารถทำด้วยตัวเอง เพราะความคิดก็คือความคิดของเรา คำพูดก็คือคำพูดของเรา การกระทำก็เป็นการกระทำของเรา เราสามารถเลือกได้ เราสามารถเลือก เลือกที่จะทำได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบมันจะง่าย เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาเรื่อยๆที่ผ่านมาเนี่ย มันมันสะสมมาเยอะแล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็นนิสัยอะค่ะ นิสัยอะเราทำสิ่งนี้มาเยอะ เราคิดแบบนี้มาเยอะ แล้วเราจะให้เราเปลี่ยนไปคิดสิ่งใหม่อะ มันยากนะ แต่มันก็ไม่ได้ว่าทำไม่ได้ มันต้องใช้เวลา เหมือนสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงตรงนี้ เราสะสมมาเท่าไหร่แล้วล่ะ ใช่ปะคะ มันก็ต้องใช้เวลาเปลี่ยน มันต้องใช้เวลาแก้ ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะนำเทคนิคอันนี้นะคะ ไปลองไปลองใช้ดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ โดยที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งไหน ใช้ชีวิตอย่างแบบอย่างที่เราต้องการนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย